อ่าสวัสดีครับพี่น้องม่วนซิวก็ได้ดังเดียนะครับ วันนี้จะมากินก้อยไข่มดแดงนะครับ ที่บ่าววันอ่าบ่าววันเขามาให้นะครับมาให้มนเนาะเอ่อมนก็มนก็มีรายได้มนก็แบ่งให้บ่าววันเขานิดนิดหน่อยหน่อยนะครับแล้วเยอะก็ให้ให้เยอะนะเพราะว่ามนบ่าววันเขาก็ไม่มีเวลามาออกคลิปด้วยแต่เวลาเขามีของกินของอะไรอร่อยๆเขาก็ไม่ลืมมนนะมนก็ไม่ลืมเขานะครับเนาะต่างคนต่างเอื้ออาทรต่อกันนะครับเนาะที่นี่อันนี้คือหมวกไข่มดแดงแต่ว่ามนจะก้อยแต่ไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับมนจะใส่กระเทียมเจียวแทนเนาะเนี่ยมนจะใส่กระเทียมเจียวแบบนี้นะฮะแล้วก็จะใส่พริกป่นนะครับเดี๋ยวไม่ต้องเยอะมากอันนี้มนจะทำให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็จะกินให้รู้นั่นแหละว่าอร่อยบ่นะครับก็ใส่ต้นหอมผักชีนิดนึงอันนี้ใบเตยมึงเสียแล้วหมดแล้วเหรอข้าวน่ะดอกเอามามีเลย
ได้อยู่นั่นน่ะ
เออก็มองไปไทยมากก็ไอ้เลือดน้องเลื่อนเขาก็จะทำผักของเขาอย่างนึงนะฮะก็เป็นผักเกลือนะฮะผักเกลือนาแล้วก็ยำผักเกลือนาใส่มะเขือเทศเผามาเฮ็ดข้างในก็เลยอืมน่ะอืมอืมนี่ก็ผักกาดอืมมาอยู่ข้างในมาบ้างนะนี่ฮะอันนั้นก็คือของน้องลื่นเขานะครับที่นี่ใส่น้ำปลานิดหน่อยเกี่ยวมั่วๆด้วยปังนี่
นั่น
อืม
ใช้ได้แล้วนะ
อืม
ท่านไหน
อืม
ปลาทั้งซีนั่นก็
เอามือ
อืมอืมนะครับผักเกลือโกผักเกลือโกของน้องลื่นเขานะครับผักเกลือนานะที่มนเคยไป
ใส่หมดแล้วน่ะ
รีวิวในนาเห็นนั่นนะเออแล้วก็ใส่งาใส่งาลงไปค่ะ
แล้วถุนเอา
ใช้โทเน่า
แล้วก็ถั่วเน่าเอาโลถั่วเน่าเยอะจัง
ไม่ใช่
กระเทียมเจียวค่ะกระเทียมเจียวเอออร่อยเปลี่ยนตัดแซ่บใช่ไหมพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่เกลือนี่ครับ
แต่สกือนะไหมนั่นนะ
อืมเออป้ออย่าใส่น้ำถึงถึงเจียมแล้วก็ชูรสนะครับเดี๋ยวของมวลก็เสร็จแล้วล่ะไข่มดแดง
พี่ได้อิ่มเลยล่ะ
พี่พอง
หาพริกพองใส่ก็ได้ใส่ก็ได้อย่าใส่เยอะนี่ก็เผ็ดเอามือนะ
ไม่ผ่าน
ท่านอืม
อืมพันทีนี้พันง่ายๆเลยเอออย่างนี้แหละ
ผ่านนะคะแบบ
ยาว โอ้ก็สมัยมันดองเออน่าจะเอฟวันนี่นะ
อืม
เอาที่
อืม
ข้าวเหนียวนะ มาหวานแดง
อร่อย อร่อยกว่าคนละอย่างกับไข่แมงมันนะครับ จัง อันนั้นมันจะหอมแม่มันด้วยเพราะว่าบอกว่าเขาทำอ่ะเขาจะเอาไปเผาไฟมันจะหอมมาก มาใช้เสียงมากินกับป้าม่วนเนาะ อร่อยเอามาข้าวเหนียวชูเลยเสร็จแล้ว อ่าของบัดแม่น ชิม บ่ เกลือจางอีกแล้วจางฮะ
อืมตั้ง แต่ข้าวดีอ่ะ
อืม เอาพริกจีก็เออหวาน มาครับพี่น้องทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเออนั่นแหละที่มือใกล้หม่อมสวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีค่ะ
เออใส่เสียงด้วยนะครับมาตาจะไล่นิดนึงเปิ่นกับเปิ่นขึ้น มาครับ อืมเดี๋ยวเห็นหน้าตาเกมกัง <laughs> น้องนาง ที่กินรสชมนะ กินเลย ชิมด้วยผักของน้อยเลื่อนเขาเนี่ย ต้มให้เปื่อยนะครับ อืม พี่ช่าง เอาแบบ พี่จี
กะเพรา
อืม เออมันก็เอออืม นี่คือว่างกี่กี่หาผาแบบคำว่าทั้งกี่ไปงงกี่อะไรมั้ง
อ๋อหนูไม่อึ้งเลยนะ
อืม สุดยอด อืม อืมผมกินแล้วช่วง
ก่อน
อร่อยเรื่องกินได้บ้างอร่อย
ไปนอนมา
เด็กๆเขารู้นะไม่ได้ใช้เขาเขาตักมาให้ อืม นี่ใช้ช้าง อร่อย เจ้ากินอ่ะ อืม เจ้ามาจากไหนของผม นั่งอ่ะ นั่งก่อน
มีมีนั่งก่อน ไปนั่งนอกมันไป มันดูไว้ กินอะไร
หืม
อืมเขาไม่รู้
นั่นเลยบอกจ้อง ไอ้ปังนี่เนี่ย
ไปตั้งนะ
แต่เราเรื่องใครก่อน
ข้าวเหนียวเลยหอมหอม อืมหยุดเลย อืม
มักบอกพี่นะ
อืมหยุด เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ผักเกลือน่าเกินนะ โก้ใส่มะเขือเทศเผา อร่อยอ่ะ ฝีมือของย่าลืมแม่มันสุดยอด ชมท่านหน่อยมันเดี๋ยวไม่ได้กินอีก อืม น้ำชาร้อน อืม สุดยอดครับพี่น้องเนาะ ห้าม กินอีกคำหนึ่งโอ้โอ้ดิ อืม มันจะกรอบจากตุบตุบ เพราะว่ามดแดงไม่ได้ค้างคืนไม่ได้แบบแช่แข็งนะ มดแดงน่ากินได้ครับ มันอร่อยจริง อืม อืม มันได้ได้ทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดินเขากินยังไม่พอเลย โอเคครับพี่น้องน้องม่วนชีวิตคนใต้หนังแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน ไข่มดแดงแล้วก็ อ่าผักเกอกู้หรือว่ายำผักเกอนะครับ อ่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
อืม
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ติดตามค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
<laughs> ครับเป็น ผู้ชายก็ต้องครับเออพวกขาเนี่ยเดี๋ยวเป็นกระเทยเดี๋ยวเป็นกระเทยเหมือนฉันนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องเนาะ มันขอลาพี่น้องไว้ก่อนครับขอบคุณครับ